ปู่นิโคลัสนี่ ทายาทรุ่นที่ 5 ของ Hermes คุณลุงเนี่ยค่ะอายุ 80 แล้ว คือเขาเนี่ยก็ไม่มีทายาทไม่เคยแต่งงาน ไม่มีบุตรไม่มีอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เลยจะยกมรดกทรัพย์สินเนี่ยให้คนสวน งงไหมล่ะ โดยสมบัติของคุณลุงเนี่ยหนอๆไม่มากเท่าไหร่ 3.9 แสนล้าน ถ้าตีเป็นเงินไทยอะนะ และล่าสุดก็มอบบ้านมอบอะไรละ 200 กว่าล้าน ให้ไปเลยคนสวน บ้านนี้อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ แต่ว่าเขาก็ต้องมาดูอีกทีนึงนะว่ากฎหมายเนี่ยทำได้หรือไม่อะไรอย่างไรนะ เพราะว่า คนสวนที่เป็นลูกบุญที่จะรับเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยเขาก็เป็นมันจะมีกฎหมายเรื่องของแบบ ผู้ใหญ่รับเลี้ยงผู้ใหญ่หรืออะไรทำนองนี้เนาะก็ว่ากันไป แต่ทรัพย์สินเนี่ย ของคุณปู่นิโคลัสเนี่ยก็ฉ่ำอยู่นะ ก็คนวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากเลยญาติพี่น้องไม่ให้นะเธอ ก็ไปให้ทำไมคนสวน เขาก็คาดกันว่าก็ทะเลาะกันทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันทำนองนั้นนะ ซึ่ง สาเหตุที่ยกทรัพย์สมบัติให้คนสวนแล้วก็ช่างซ่อมในบ้านเนี่ย คนก็ไม่ได้แน่ชัด แต่ก็ที่แน่ๆไม่ให้ญาติละ เพราะว่าเหมือนกับก่อนหน้านี้เนี่ยมีประสบการณ์ไม่ดีกับญาติมาถูกกดดันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ทำนองนี้อ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะ ถ้าจะมีมอบเพลงให้กับข่าวนี้ก็เพลงวาสนาผู้ใดหนอนี่วาสนาจริง 3.9 แสนล้านจ้ะ รับไปเลยคนสวน